วงการบันเทิงสุดเศร้ากับการจากไปของแม่สีดา พัวพิมลและผลงานที่โดดเด่นอย่างมากก็คือภาพยนตร์เรื่องวิมานหนาม
หมอ กูยอมแล้ว กูยอมมึงแล้วหมอ
เรียกได้ว่าแม่สีดาแสดงได้อย่างสมบทบาท
หมอ
และเหตุการณ์สุดเศร้าก็เกิดขึ้น เมื่อล่าสุด 20 มีนาคม 68 แม่สีดา พัวพิมลได้จากไปอย่างสงบในวัย 70 ปี และถ้าย้อนไปบทบาททางการแสดง เธอคนนี้แสดงได้หลายบทบาท ทั้งนางเอกและนางร้าย ทางด้านชีวิตส่วนตัว เธอคือแม่ของนักแสดงชื่อดัง ออฟอภิชาติ พัวพิมล ซึ่งออฟได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันในวัย 30 ปี ด้วยโรคหอบหืด ซึ่งหลังจากที่ออฟเสียก็ทำให้ชีวิตของแม่สีดาพลิกผันอย่างมาก ติดหนี้นอกระบบ หมุนเงินไม่ทัน ท่ามกลางข่าวลือต่างๆ นานามากมาย จากดาราที่เคยมีเงิน กลายเป็นเด็กเสิร์ฟ มีชีวิตที่ยากลำบาก และย้อนไปในช่วงโควิด ต้องอาศัยข้าวบริจาคเพื่อประทังชีวิต และหลังจากที่ตกเป็นข่าว ก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างมากมาย และแม่สีดาก็ยังคงยืนหยัด กลับมารับงานแสดงอีกครั้ง กลับมาในรอบ 20 ปีกว่า ที่ห่างหายจากงานภาพยนตร์ และโดดเด่นที่สุดก็คือภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามทำให้ชื่อเสียงของเธอกลับมาโด่งดังอีกครั้ง และมีคนพูดถึงอย่างกว้างขวาง ส่งผลให้แม่สีดาคว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม นับเป็นรางวัลแรกในชีวิตของเธอในวงการบันเทิง